ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้มแฟมิลี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมี item เด็ดๆจะมานำเสนออีกแล้วนะคะ
ดูดิดูนี่ดูนี่
ซึ่ง ของชิ้นนี้นะคะเหมาะกับแม่ปุ๋ยมากนี่เลยเครื่องนวดเท้า
จับได้เลย
เฮ้ย
ไป
ตอนแรกคิดว่าเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยป๊าป๊า
ไม้ เอาไม่ทันไรหล่นแล้วเอาเป็นพลาสติกเหรอ
เห็นไหม <laughs> มันเป็นพลาสติกใช่ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะ
มานี่มันแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอแบบ
เราก็เอาเท้าอย่างนี้ มันนวดได้หลายแบบ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อ่ะ เหมือนถึงว่าเอาสีน้ำเงินก่อนอ่ะหนูยิ้มจับนะแม่ปุ๋ยจับเท้านะนวดอย่างนี้ แล้วก็หยุดแล้วก็เปลี่ยนอีกข้างนึง
อ๋อ
ค่ะนี้ด้วยค่ะ
เสร็จแล้วก็
เฮ้ย
ด้านข้างตรงนี้สามารถเหยียบ เพื่อนวดเท้า
เหยียบได้สอง
มันจะไม่หักอะเป็นพลาสติกอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะหนูยิ้มลองเหยียบสองข้างสิคะ
เหยียบสองข้างไม่ได้แหละ
ตรงนี้นะเหยียบ สองข้างนี้ที่เป็นตะปุ่มตะปำเนี่ย
เพราะว่า อ๋อ
เหยียบเดินไปเดินมาเดินไปผลักยกไปยกมาเพื่อนวด
เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวหนูแย้มบ้าง
เอาโอ้โอ้
ดูนี่ดูนี่
เป็นไง
อะไรคะ
นี่ยิ้มจะใส่มันเข้าไป
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเค
ใส่
อ่ะโชว์
ตรงนี้แบบนี้แล้วก็
อยากจะโชว์ก็โชว์หนูแย้มเราอยากจะโชว์ไหนจริง
ขึ้นมา
เป็นเหมือนแบบเกมที่แบบเหล็กอยู่สองอัน
อย่างนี้ นี่ไง ค่ะอุ้ยมันมีอันหายเหรอคะ
อ๋อ มันจะมีใส่ได้แล้วออกเหรอคะ
อันนี้ใส่ยังไงอะคะ
แล้วก็ เอียงนี้ลง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
นี่
้
มันคือเหมือนแก้ปัญหาเหล็กให้มันออกจากกันอันนี้มันติดกันอยู่
นี่ไงคู่กัน
นี่ดึงออกมันเกี่ยวกันอยู่นะเห็นไหม
นี่
อ่ะแล้วหนูแย้มจะทำยังไง
มันเป็นเหมือนโจทย์เหมือนเกมอ่ะสนุกสนุก
เกมแก้ปัญหา
อ่ะหนูแย้มจะได้หรือเปล่า
ว่าคงไม่ได้หรอกนะ
อ่ะ ดูของแม่ปุ๋ย
อันนี้
ไม่ได้นะ
ยากเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องหมุนไปเรื่อยๆโอเคอ่ะเราทำพร้อมกันนะ
เกี่ยวกันอยู่นะ จะลองทำอันนี้
ดูซิใครจะทำได้ก่อน แล้ว
ทำไงงงอ่ะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ไงได้ละ หนูแย้มปล่อยมือออกก่อนนะ
ไหน เฮ้ย
เดี๋ยวมารีวิวนี้ก่อนจริงๆอ่ะ
มันเป็นเดี๋ยวดูก่อนมันพื้นเป็นยังไง
โอ้
อุ้ยดูไม่แข็งแรงเลยอ่ะแม่
เป็นพลาสติกอ่ะไอตัวเดี๋ยวก่อน
หรือว่าต้องแบบนี้ก่อนต้องทำตรงนี้ก่อน
สีน้ำเงินก็เป็นพลาสติกนะคะแต่สีเหลืองๆมันเป็นเหมือนซิลิโคนนะคะเหมือนเป็นแบบ
ซิลิโคน
ยางนิ่มๆ
ซิลิ
แล้วมันหมุนได้ ปึ๊บ
เป็นยังไงรู้สึก
ก็ได้นะเหมือนแบบดีกว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกไปนวดไหน
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเหยียบด้านข้างนะ
ป๋าบ้าง
ให้ปุ๋ยขอเหยียบด้านข้าง
โอ้ยเดี๋ยวโต๊ะหักเป็นยังไง
เดี๋ยวจะลองให้พ่อบอมมาเหยียบดู
มานี่ป๋า
ไม่เอา พังแน่
ลองดู
มาดิ
พ่อบอม
เท้านี่เละสุดๆป๋าเนี่ย
เฮ้ยนุ่มอยู่นะคือ
พ่อบอมต้องยืนพ่อบอมยืนแล้วถ่วงน้ำหนักลงมา
ไม่เหมือน
แล้วก็นี่
คือเขากับแบบให้ถูถูถูอย่างเงี้ย
ใช่อีกข้างนึง ได้อยู่นะ
เหมือนเอาวางไว้แบบที่นั่งทำงานทำเก้าอี้หรือว่าอะไรเงี้ย
กดลงไปแรงๆอ่ะพ่อบอม แล้วสองพ่อบอมขึ้นสองข้างได้ไหม
อันนี้ไม่สองข้างหรอกไม่กล้ายืนหรอก
ไม่เป็นไรพ่อบอมยืนเลย
เดี๋ยวมันบาดเท้าไม่เอา
อันนี้นวดมือได้ไหมพ่อบอม
นวดมือดูสิ
<laughs> ให้หนูยิ้มลองดู
เออเขาให้นวดมือหรือเปล่า
นวดเท้าจริงๆ
มาเนี่ยเท้าหน่อย ก็สบายนะ แม่ปุ๋ย
กดมือนวด
อยากดูเฉลยอ่ะอันนี้
เอากดสองมือถูแรงๆ
เหมือนน่าจะไม่เก่ง
เจ็บ
ได้อยู่
ถ้าไม่เคยเล่นเดียว
แต่อันอย่างเงี้ยพ่อดูแล้วมันดูไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
เหมือนว่าสำหรับชั่วคราวคนที่น้ำหนักไม่เยอะแม่อย่างแม่ปุ๋ยอย่างเงี้ยโอ้โห
ต้องลอง
ใช้นวดมืออย่างเงี้ยเด็ดสุดเลย
ของเธอ
แก้โจทย์
คือมันแก้โจทย์อย่างนี้ไม่พอนะ
เด็กนี่อยู่
ยากนะ
พอเราออกแล้วเราต้องหาวิธีใส่ด้วย
ยากกว่านี้
ให้พ่อบอมดู เอาใส่เดี๋ยวมาดูพ่อบอมก่อนเอาใจช่วยพ่อบอมจะใส่กลับคืนเหมือนเดิมได้หรือเปล่า <laughs> มีเฉลยด้วยนะ
ที่จริงมันมีเฉลยอ่ะ
ห้ามดูเฉลย
เราจะไม่ดูเฉลย
นี่ไงพ่อกำลังติดกับอยู่ไง
อันนี้ไม่เคยเล่นอ่ะอันเนี้ย
จะติดกับดูได้ค่ะ
นี่น่าจะได้เลยนี่ไง
อ่ะฮะ
แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ก่อน
นี่เขามีวิธีสอนตรงนี้
แล้วก็เอานี่ซุก และอันนี้ซุกเข้าไป
เกี่ยวไป
อันนี้ค่ะ
แล้วก็ไหลลงมา นี่
ถ้าบางเอาออกบ้าง
อันนี้เอาออกค่ะ
เอาออกยังไง
เอา
มันติด
หมุนคือมันต้องพยายามหมุนหาทางออกให้มันแยกออกจากกันให้ได้นะคะ
อันนี้ดีนะ
ถือว่า เราจะเอานี้ติดกับ
คือแบบเด็กจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยช่วงแรกคือแบบงอแงเลยอ่ะ
ให้เด็กๆ ใช่ ฝึกสมาธิเด็กๆเดี๋ยวนี้แม่ปุ๋ยจะขึ้นไปไว้ห้องนอนดีกว่านะคะสำหรับใครที่อยากได้
อันที่หนึ่งให้ทำแบบ
ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อันที่สอง